สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับผมนายลงกรไก่ช่วย นักศึกษาโปรแกรมวิชาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้วิชาเอกสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ครับวันนี้นะครับขอยินดีต้อนรับนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ สู่นะครับการบรรยายในหัวข้อของ เทคนิคการสอนโดยการเร้าความสนใจ นะครับ เทคนิคการเร้าความสนใจเนี่ย ในทัศนคติของคนทั่วๆไปนะครับจะมีความหมายกันหลากหลายนะครับอย่างเช่นว่าการดึงดูดให้ผู้อื่นนะครับอยู่รอบข้างเนี่ยเกิดความสนใจในตัวเองอันนี้คือความหมายหนึ่งนะครับแต่ว่าในทางการศึกษาเนี่ย เขาได้ให้คำคำนิยามนะครับหรือว่าความหมายไว้หลากหลายเหมือนกันนะครับแต่กับผมนะครับจะนำเอา ประเด็นสำคัญมาพูดกันแล้วกันนะครับก็บอกว่าการเร้าความสนใจนะก็คือการกระตุ้นให้ผู้เรียนนะครับเกิดการกระตือรือร้น ให้นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็นสนใจที่จะเรียนนะครับหรือติดตามการเรียนการสอนตลอดตลอดเวลานะครับโดยการ เปลี่ยนเทคนิควิธีนะครับหรือเปลี่ยนกิจกรรมในลักษณะต่างๆนะครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายในการเร้าความสนใจเนี่ยก็มีหลากหลายด้วยกันนะครับอาทิเช่นการสร้างพฤติกรรมอันดีนะครับในการที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจนะครับและไม่เบื่อหน่ายนะครับสองนะครับเลือกหาวิธีการเร้าความสนใจให้เหมาะสมกับบทเรียนและกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากรู้มากขึ้นนะครับสามนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจในการเรียนการสอนของผู้เรียน ครับ อันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายนะครับที่ ในหนังสือเขาได้ระบุไว้นะครับต่อมาครับการเร้าความสนใจเนี่ยก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะครับซึ่ง เอาเอาเฉพาะวิธีสำคัญสำคัญนะครับที่ครูส่วนมากนำมาใช้กันอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับการใช้ท่าทางประกอบนะครับ การใช้ถ้อยคำค่อยขอไปครับการใช้ถ้อยคำนะครับหรือน้ำเสียงนะครับปรับ เปลี่ยนระดับน้ำเสียงตามความเหมาะสมนะครับอันนี้คือก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยการไม่การไม่มีการใช้สื่อนะครับ ต่อไปครับการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนนะครับการที่ผู้สอนเนี่ย พูดคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลานะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ย เกิดความเบื่อหน่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนอาจจะไม่ได้อรรถรสนะครับเพราะฉะนั้นผู้เรียนเนี่ยควรเปิดโอกาสให้ผู้ ผู้เรียนได้ มีส่วนร่วมนะครับ อันที่สี่ครับการใช้สื่อการเรียนการสอนนะครับก็เป็นการเร้าความสนใจอีกวิธีการหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่าเราเอาพวก PowerPoint นะครับนำเอาพวกสื่อ Future Board นะครับนำเอาพวกสื่อกระดานนะครับหรือว่าวิดีโอต่างๆมาใช้เนี่ยอันนี้ก็จะสามารถเรียกนะครับเรียกเร้าความสนใจจากผู้เรียนได้เหมือนกันนะครับอันที่ห้าครับ การแสดงบทบาทสมมุตินะครับ หรือบทบาทจำลองนะครับ ให้ผู้เรียนได้เห็นนะครับ อันนี้ก็คืออีกวิธีการหนึ่งนะครับ อันที่หกครับการใช้เกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเร้าความสนใจในระดับของส่วนมากเราจะนำไปใช้ในส่วน ของอการจัดการศึกษาในรูปแบบของการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อันที่เจ็ดครับการสาธิตนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะเร้าความสนใจผู้เรียนเหมือนกันเพราะส่วนมากและลักษณะนะครับ จะเป็น แบบจำลองว่าสถานสถานการณ์จริงนะครับให้ผู้เรียนได้เห็น นะครับ ได้เห็นในสิ่งที่เป็นจริงนะครับ การเร้าความสนใจนะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับ อันที่หนึ่งครับทำให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมนะครับ ที่จะเรียนบทเรียนนั้นๆ อันที่สองทำให้ผู้เรียนมีความสนใจในบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ อันที่สามทำให้ผู้เรียนนะครับ เกิดความ เข้าใจในบทเรียนนะครับ อย่างแจ่มแจ้งนะครับ อันที่สี่ครับช่วยสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนนะครับ ให้เป็นบรรยากาศของการเรียนรู้ที่คึกคักนะครับ และก็กระตือรือร้นนะครับ ส่วนนะครับ ข้อคำหนึ่งนะครับ ที่ครูผู้สอนนะครับ ทุกท่านนะครับควรจะ จะจำไว้นะครับว่าในการที่เราจะเร้าความสนใจนักผู้เรียนเนี่ยเราควรมีข้อคำนึงอะไรบ้างครับ อย่างเช่นว่าบุคลิกท่าทางนะครับ การกระฉับกระเฉงนะครับ หรือว่าการร่าเริงแจ่มใสของครูเนี่ยก็เป็นบุคลิกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสนใจนะครับ อันที่สองครับความตั้งใจของครูผู้สอนอันที่สามนะครับ การเตรียมความพร้อมนะครับอ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ การเร้าความสนใจนะครับ ที่ครูส่วนมากจะนำไปใช้กันนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของน้ำเสียงนะครับ น้ำเสียงหรือคำพูดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คุณครูท่านหนึ่งนะครับ สอนวิชา อ่าเกี่ยวกับการเมืองนะครับ เวลาท่านสอนเนี่ยจะเป็นในส่วนของลักษณะของน้ำเสียง อ่าน้ำเสียงเนี่ยสามารถเรียกความสนใจจากผู้เรียนได้อย่างไรครับลองยกตัวอย่างครับ เขาบอกว่าไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญในในพศสองสี่ เจ็ดห้าเนี่ยมันเป็นกฎหมายฉบับแรก การดาวน้ำเสียงนะครับ หรือว่าลงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจว่าเอ๊ะทำไมครูต้องเสียงดังเอ๊ะทำไมครูต้องเสียงต่ำนะครับ ต่อมาครูบอกว่า เด็กกำลังเงียบนะครับ ตอนนี้เด็กกำลังเงียบอยู่ ครูบอกว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับที่ห้ามีการเปลี่ยนแปลงมาในช่วงของปีพศใดพศใดอ่าเด็กก็เกิดความสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นการเร้าความสนใจเนี่ยจะมีหลากหลายด้วยกันนะครับ ซึ่งครูเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้นะครับ การพูดการ การใช้น้ำเสียงนี่เป็นวิธีการที่สำคัญ อีกวิธีการหนึ่งนะครับสำคัญอย่างไรครับ เนื่องจากเนี่ยครูเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ต้องใช้สื่อต่างๆนะครับ เราใช้ตัวของเราเป็นสื่อเองโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูหลายท่านนะครับ สามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ได้นะครับ เพราะว่าการเร้าความสนใจเนี่ยจะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะเรียกร้องความสนใจจากผู้เรียนนะครับ ก็บอกว่าทักษะการเร้าความสนใจนะครับ จะก่อให้เกิดประโยชน์กับ ผู้เรียนมากนะครับ ผู้ถ้าผู้สอนมีความสามารถในการเร้าความสนใจให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสนใจได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยฝากคุณครูไว้ทุกท่านนะครับ และก็ผู้ชมทุกท่านนะนำไปปฏิบัตินะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้ในห้องเรียนของท่านได้นะครับ เพราะนั้นวันนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาตลอดนะครับ อ่ากับผมก็ต้องขอนะครับ อ่า อวยพรให้คุณครูทุกท่านนะครับนำเทคนิคเหล่านี้นะครับไปใช้ ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ของเราประสบความสำเร็จในอนาคตครับผมสวัสดีครับ